GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก GuSu Land ดินแดนแห่งความรักสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมเรื่องราวของเซียวจ้านกับ WangYiBo ในช่วงค่ำคืนนี้ขอทุกคนได้มีความสุขมากๆค่ะและขอพระเจ้าทรงอวยพรอย่างมากล้น ติดตามเรื่องราวของเซียวจ้านกับ WangYiBo กันนะคะสำหรับเรื่องราวของกีฬาโอลิมปิก ซึ่งพิธีเปิดนะคะอย่างเป็นทางการจะมีขึ้นในช่วงของวันพรุ่งนี้ และทางเซียวจ้านกับ WangYiBo ก็มีการส่งกำลังใจ มีการอวยพรให้กับทัพนักกีฬาจีนด้วยเซียวจ้านก็บอกว่าสวัสดีครับผมคือนักแสดงเซียวจ้านนะครับในกีฬาโอลิมปิกที่กรุงปารีสปี 2024 นี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว มาร่วมกันเชียร์เหล่าทัพนักกีฬาจีนไปพร้อมกันกับผมนะครับ และผมก็ขออวยพรให้ทีมชาติจีนมีผลงานที่ดีนะครับ WangYiBo เองนะคะก็บอกว่าสวัสดีครับทุกคนผมคือนักแสดง WangYiBo นะครับสำหรับพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว มาร่วมกันกับผม และก็เชียร์เหล่านักกีฬาและก็ร่วมอวยพรกันล่วงหน้านะครับให้ทีมชาติจีนนั้นได้รับคะแนนที่แบบดีๆ วันพรุ่งนี้แล้วนะคะกีฬาโอลิมปิกก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส WangYiBo เองก็มีส่วนร่วมอย่างที่เราทราบกันนะคะในฐานะของผู้ที่ถือคบเพลิงกีฬาโอลิมปิกเป็นความภาคภูมิใจของเราอย่างที่สุด เราก็ส่งกำลังใจเชียร์ทัพนักกีฬานะคะจากทั่วโลกค่ะ แน่นอนที่สุดนะทัพนักกีฬาไทยของเราขอให้คว้าเหรียญทองกลับมาได้แบบเยอะๆเลย
现在讲黄色。
我长时间不骑的话，我真的是痒痒。
ในช่วงวันนี้ค่ะ WangYiBo ก็อยู่ที่งานรอบปฐมทัศน์นะคะรอบ premiere ของภาพยนตร์สารคดีนะคะ เกี่ยวกับตัวนิ่ม Defenders of Hidden ตอนนี้เราก็รอติดตามชมกันทาง Youku ก็จะมีอยู่ 2 ตอนด้วยกันนะคะ ตอนแรกคือข้ามภูเขาเพื่อความรักจะ on air ในช่วงของวันที่ 29 กรกฎาคมนี้ และตอนที่ 2 นะคะ on air ในช่วงวันเกิด WangYiBo พอดี จุดประกายแห่งความหวังวันที่ 5 สิงหาคมค่ะ WangYiBo ก็ไปร่วมงานด้วยนะคะอย่างเราเห็นกันก็มีการถ่ายทอดสด ภาพยนตร์สารคดีเรื่องนี้นะคะ WangYiBo ก็เป็นนักแสดงนำหลักอยู่แล้วค่ะ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีในสองเจ้าหน้าที่ด้วยที่ได้ร่วมแสดง สอบสารคดีเกี่ยวกับการปกป้องตัวลิ่น การพิทักษ์ตัวลิ่น ส่วนในตัวอย่างที่ Youku ปล่อยออกมานะคะ เราก็เห็น WangYiBo ค่ะเดินทางแบบถ่ายทำด้วยความยากลำบาก มีจูงสุนัขด้วย มีขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในป่าเขา แต่ผมชอบอยู่ซีนหนึ่งค่ะ ซีนที่ WangYiBo ขับมอเตอร์ไซค์มันให้ความรู้สึกแบบกลมกลืนไปกับธรรมชาติมากๆ และสำหรับภาพโปสเตอร์ของหนังเรื่องนี้ค่ะที่เราเห็นอยู่ WangYiBo ก็นั่งนะคะ แล้วก็จะมีตัวนิ่ม แล้วก็มีลูกของตัวนิ่ม สายตาของ WangYiBo ก็มองตัวนิ่มสองแม่ลูกด้วยความเมตตา แล้วก็ WangYiBo เดินทางไปร่วมงานนะคะฉายภาพยนตร์สารคดีเรื่องนี้ค่ะสำหรับรอบปฐมทัศน์พระเอกของเรื่องไม่ไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ WangYiBo ก็เดินทางไปสวมเสื้อทีเชิ้ตสีดำของ Y8 และกางเกงสีเขียวขี้ม้า ก็เป็นลุคเท่ๆของ WangYiBo ค่ะ WangYiBo เดินทางไปถึงงานนะคะ ก็จะมีคุณจอห์นเบเกอร์ซึ่งเป็น Chief Program Officer ของ Y8 ก็อยู่ที่งานอยู่แล้วนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ในส่วนอื่นๆด้วย สำหรับการฉายภาพยนตร์เรื่อง Defenders of the Hidden ภาพยนตร์สารคดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของตัวลิ่น WangYiBo ก็เป็นผู้พิทักษ์นะคะ ตัวนิ่มหรือว่าตัวลิ่น Y8 Ambassador เป็นสารคดีที่ดีมากๆค่ะ WangYiBo มีหน้าที่ในส่วนของการรณรงค์ค่ะปกป้องนะคะพิทักษ์ตัวนิ่มของทางฝั่งประเทศจีน ซึ่งก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วณช่วงเวลานี้ WangYiBo เดินทางไปถึงงานนะคะ แล้วก็มีการได้กล่าวบนเวที นอกเหนือจากนั้นค่ะก็ยังได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ ที่มีรูปตัวนิ่มนะคะ เป็นสีทองอย่างที่เราเห็นกัน จากคุณจอห์นเบเกอร์มีการถ่ายรูปภาพที่ระลึกด้วยกันนะคะสำหรับการฉายภาพยนตร์รอบปฐมทัศน์ ภาพยนตร์สารคดีเกี่ยวกับตัวนิ่ม WangYiBo ก็เป็นพระเอกอยู่แล้วนะคะ ทั้งสองตอน Defenders of the Hidden แล้ว Youku ก็ปล่อยตัวอย่างออกมาด้วย อย่างที่เราเห็นอยู่ เขาก็บอกว่าสารคดีปกป้องตัวนิ่ม Defenders of the Hidden กำหนดที่จะให้ฉายได้รับชมทาง Youku Application ตอนที่ 1 ชื่อว่าข้ามภูเขาเพื่อความรัก 29 กรกฎาคมนี้ ตอนที่ 2 จุดประกายแห่งความหวังวันที่ 5 สิงหาคม ถือว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็สื่อมวลชนนะคะที่ได้ไปชมสารคดีเรื่องนี้ หนังสารคดีเรื่องนี้ก็บอกว่าเรื่องนี้อบอุ่นหัวใจมากๆ และ WangYiBo ก็ยังได้บรรยายถึงความรู้สึกของการอุ้มลูกของตัวลิ่น หรือว่าตัวนิ่มนะคะ ในระหว่างที่ปฏิบัติการช่วยเหลือ สื่อมวลชนก็บอกนะคะว่า WangYiBo เนี่ยพบเจอตัวลิ่นที่ติดอยู่ในหิน แล้ว WangYiBo ก็รู้สึกว่ามันน่ารักมาก และเมื่อที่แบบอุ้มมันขึ้นมาก็รู้สึกว่ามันแข็งแกร่ง มันก็จะม้วนตัวเข้าหากัน มีพุงที่แบบน่ารัก WangYiBo ก็ได้พูดบนเวทีนะคะบอกว่า มันน่ารักมากๆเลยครับ มันก็ยังแบบรู้สึกว่ามีความแข็งแกร่ง ตัวมันก็จะหนักๆหน่อยๆ มันสามารถที่จะปกป้องตัวเองได้ มันมีพุงแล้วก็มีขน มันน่ารักมากๆเลยครับ สังเกตดูตัวนิ่มนะคะ ช่วงพุงก็จะมีขนด้วย WangYiBo บอกว่ากรงเล็บของมันมีความยืดหยุ่นครับ จริงๆแล้วเนี่ย ตัวลิ่นอ่ะมันไม่ค่อยจะแบบก้าวร้าว พวกมันแค่รวมตัวกันเพื่อที่จะปกป้องตัวเองกันเท่านั้น ผมคิดว่าตัวลิ่นน่ารักมากเลยนะครับ แล้วผมว่าทุกคนนั้นจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวลิ่น แล้วก็ช่วยกันปกป้องพวกมัน นี่เป็นสิ่งดีๆที่ WangYiBo ได้ทำนะคะ ในฐานะของ Y8 Ambassador WangYiBo Official ก็ส่งเซตภาพมา2เซตภาพด้วยกันนะคะ หล่อน่ารักมากๆ WangYiBo กับตุ๊กตาตัวนิ่ม นอกจากนั้นก็ยังมีเซตภาพบนเวทีด้วยค่ะ อย่างที่เราเห็นอยู่ เป็นบรรยากาศที่ดีจริงๆนะคะ ถือว่าเป็นการรณรงค์ค่ะเพื่อสัตว์ที่กำลังจะสูญพันธุ์ WangYiBo Official ก็บอกว่าเพื่อความรักและก็จุดประกายความหวังในช่วงวันนี้ Ambassador การกุศลของ Y8 WangYiBo ก็ปรากฏตัวที่งานในรอบ premiere ของภาพยนตร์สารคดี Defender of the Hidden เพื่อที่จะแบ่งปันสิ่งที่เขาเห็นและก็ได้ยินในระหว่างการเดินทาง เพื่อที่จะปกป้อง และก็ได้ฟังการเดินทางของคนที่จะอนุรักษ์ตัวลิ่น ชมภาพตัวลิ่นล่าสุดที่ถ่ายด้วยกันด้วยกล้องอินฟราเรดปกป้องสัตว์ป่าที่ใกล้จะสูญพันธุ์และก็เพิ่มสีสันให้กับประชากรตัวลิ่น ขอบคุณ WangYiBo และ WangYiBo Official ด้วยนะคะสำหรับเรื่องราวดีๆ ในวันนี้ เราก็มารอติดตามชมสารคดีด้วยกันนะคะภาพยนตร์สารคดีที่นำแสดงโดย WangYiBo ค่ะ Defenders of the Hidden on air วันแรกนะคะทาง Youku วันที่ 29 กรกฎาคม ส่วนตอนที่ 2 นะคะ วันที่ 5 สิงหาคมค่ะ ตื่นเต้นรอกันได้เลยนะคะสำหรับงานใหญ่งานนี้ค่ะ 24 สิงหาคมนี้สำหรับ YH Family 15 Anniversary Concert จัดขึ้นที่เซี่ยงไฮ้นะคะ เป็นคอนเสิร์ตของ YH ซึ่งก็จัดขึ้นทุกปี ในช่วงปีนี้ก็เป็นปีที่พิเศษเพราะว่าฉลองครบรอบ 15 ปีค่ะศิลปินของ YH ก็เยอะมากๆ WangYiBo ร่วมงานนี้อยู่แล้วนะคะ WangYiBo ก็อัพโปสเตอร์งานที่มีรูปภาพของ WangYiBo บอกว่าจะเข้าร่วมงานนี้อย่างแน่นอนที่สุด 24 สิงหาคมนี้ที่เซี่ยงไฮ้เราก็มาติดตามรับชมไปด้วยกันค่ะในช่วงของวันนั้น WangYiBo ก็อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เป็นเด็กฝึกนะคะจนกระทั่งแบบเดบิวต์ณทุกวันนี้เราก็ทราบอยู่แล้ว WangYiBo เป็นกระดูกสันหลังของ YH เป็นศิลปินที่ทำเงินให้ YH ได้เยอะมากจริงๆ และตอนนี้ WangYiBo คือผู้ถือหุ้นของ YH ด้วยงานโฆษณาของ WangYiBo นะคะเยียนพาเลสค่ะ รังนกก็ปล่อยเบื้องหลังออกมาด้วย WangYiBo ในฐานะของ Global Brand Spokesperson ของรังนกยี่ห้อนี้ เขาบอกว่าขอต้อนรับเข้าชมการทำงานใน1วันของเยียนพาเลสและก็ WangYiBo ปลดล็อกช่วงเวลาที่มีชีวิตชีวาและสดใหม่ในแบบที่แตกต่างกันออกไป
I was born to love you.
ส่งความคิดถึงและส่งกำลังใจถึงเซียวจ้านด้วยนะคะ ตอนนี้เซียวจ้านถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องใหม่ค่ะ อยู่ที่หูเป่ยเราจะเห็น IP ของเซียวจ้านนะคะ แจ้งใน account เว็บของเซียวจ้านว่าเซียวจ้านอยู่ที่หูเป่ย แล้วก็อยู่ที่เมืองอีชาง เพราะเซียวจ้านนะคะถ่ายทำภาพยนตร์ที่มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเมืองนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่องเต๋อเสียนจินจื้อตอนนี้ชื่อภาษาอังกฤษยังไม่มีออกมานะคะ มีแต่ชื่อภาษาจีนเซียวจ้านรับบทบาทเด่นเลยนะคะ พระเอกของเรื่อง เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโม่เตอเซียนนะคะ พระเอกของเรื่องนี้ค่ะที่นำแสดงโดยเซียวจ้าน เป็นหนังในแนวพีเรียดนะคะที่เกิดขึ้นค่ะที่บริเวณด้านเหอเป่ยตะวันตกในช่วงปี 1943 เป็นเรื่องราวของชายชาวจีนธรรมดาคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง และก็เล่าถึงการต่อสู้ดิ้นรนของคนเหล่านี้ในขณะที่พวกเขานั้นฝ่าฟันกับหายนะ และการล่มสลายของนานจิง จากการถูกปิดล้อมค่ะที่อีชางซึ่งตอนนี้เซียวจ้านอยู่ที่อีชางที่เราทราบ และต่อสู้เพื่อชัยชนะ แม้จะต้องเผชิญกับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่า และก็ประสบโศกนาฏกรรม แต่ว่าความมุ่งมั่นที่ไม่ย่อท้อในการต่อต้านของพวกเขาก็กลายเป็นที่มาแห่งแสงแห่งความหวังในช่วงเวลาของการล่มสลายของชาติ นี่เป็นเรื่องราวย่อๆนะคะ และตอนนี้เราก็รอคอย vlog ที่ 7 ของเซียวจ้านอยู่ด้วยใจจดจ่อนะคะ จะมาวันไหนเรารออยู่สำหรับการเดินทางท่องเที่ยวยุโรปของเซียวจ้านไม่ว่าจะเป็นที่ฝรั่งเศสหรือว่าจะเป็นที่สวิตเซอร์แลนด์ แต่ vlog ล่าสุดนี้นะคะก็ยังคงอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เราก็จะรอคอยนะคะสำหรับ vlog ที่ 7 ต่อไป นอกเหนือจาก vlog แล้วค่ะ ภาพนิ่ง ไปยุโรปทั้งทีนะคะภาพนิ่งไม่มีไม่ได้พี่น้อง ภาพนิ่งต้องมาแน่ๆ ส่วนจะเป็นเมื่อไหร่อะไรยังไงตอนไหน เราก็รออยู่ รวมถึงนะคะซีรีส์เรื่องจางไหจวน ยอดจองตอนนี้ก็ทะลุทะลวงมากๆเลยนะคะ มากกว่า 2 ล้านแล้ว จะ on air ทาง Youku รอติดตามด้วยใจจดจ่อค่ะ มาเร็วๆนี้อย่างแน่นอน รวมถึงภาพยนตร์เรื่องมังกรหยกนะคะ รออยู่ และส่งท้ายกันที่การอัปเดตนะคะ งานโฆษณาเซียวจ้านที่แบรนด์ลิ่วเซินเซียวจ้านว่าสวัสดีครับ ผมคือลิ่วเซินแบรนด์ spokesperson นะครับ อากาศร้อนแบบนี้ถ้าหากว่าไม่มีลิ่วเซินก็คงจะไม่ได้ ร่วมฉลองเทศกาลแห่งความเย็นสบายไปกับลิ่วเซินแล้วก็สดชื่นตลอดหน้าร้อน รอติดตามไปด้วยกันนะครับ แบรนด์ลิ่วเซินก็บอกว่าร่วมเฉลิมฉลองเทศกาล Cooling Festival กับคุณ แล้วก็รู้สึกเย็นสบายทุกที่ทุกเวลากับแบรนด์ spokesperson เซียวจ้านขอบคุณพี่น้องที่น่ารักทุกคนสำหรับการติดตามรับชมข่าวคราวของเซียวจ้านกับ WangYiBo ในช่วงค่ำคืนนี้ค่ะผมขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆ แล้วก็สำหรับฟิกเสียงของช่องเรา EP พิเศษนะคะ ก็จะมาในช่วงของวันพรุ่งนี้ เจ้าชายกับหวานใจจอมกะล่อนเจฟาแล้วก็ชาวี จะมาสร้างความเซอร์ไพรส์แน่นอนที่สุดสำหรับ EP พิเศษ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านอย่างมากล้นสำหรับค่ำคืนนี้สวัสดีค่ะ